ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ร้อยยี่สิบใบหน้าสีเขียวบนท้องฟ้านั้นใหญ่มหึมา ดูเหมือนจะก่อขึ้นจากควันที่บางและจาง แต่ทว่าเมื่อใบหน้านั้นเคลื่อนลงมามันก็ชัดเจนมากขึ้น เหงื่อค่อยๆไหลลงมาบริเวณหน้าผากของหมอผีอาวุโส เขาก้มหน้าลงหวาดผวาจนไม่กล้าเงยหน้าขึ้น เหนือฟ้า เสียงแผ่วเบาดังขึ้น ทราบแล้ว หมอผีอาวุโสยืนนิ่ง ยอดเขาทองคำแห่งขุนเขาเทวะนั้นหนาวเยือกเป็นอย่างยิ่งแต่เหงื่อเขากลับไหลลงมา ผ่านไปนานเขาจึงรอบเหลือบไปมองบนท้องฟ้าเห็นว่ามันเป็นสีขามใบหน้านั้นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้หมอผีอาวุโสก็โล่งอกรีบออกไปจากสถานที่นี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ อีกสักพักก็มีเปลวเพลิงจุดขึ้นบนยอดเขาทองคำ มันสั่นไหวราวกับน้ำเมื่อมันหยุดเนตรทองคำก็วิ่งออกมาจากเปลวเพลิงลากราชรถสมบัติออกมาบนราชรถมีฉัตรจักรพรรดิตั้งอยู่ตรงกลางมีหินล้ำค่าอย่างหยกและไข่มุกร้อยลงมาเป็นม่านจากฉัตร บนยอดฉัตรจักรพรรดิ มียอดทองสามยอดตั้งซ้อนกันใต้ฉัตรมีเสาทองคำสี่เสาค้ำยันหนาเท่ากับแขนคนสูงเจ็ดคืบ ข้างๆเสาแต่ละต้นมีสาวพรหมจรรย์รูปงามปานชีวิตของพวกนางก่อเกิดเป็นวงแหวนเบื้องหลังศีรษะ เสื้อผ้าพวกนางโบกสะบัด และพวกนางล้วนแต่ใส่ชุดมีสีสันแตกต่างกัน หญิงสาวในชุดเขียวถือแจกันหยกในมือหญิงสาวในชุดแดงกุมกู่ฉินเจ็ดสายหญิงสาวในชุดเหลืองประคองกระบี่ในมือทั้งสองส่วนหญิงสาวในชุดขาวกำลังอุ้มปีแปร ข้างใต้ฉัตรจักรพรรดิผ่านม่านหยกและไข่มุก เห็นชายผู้หนึ่งในชุดม่วงนั่งอยู่เขานั่งอย่างมั่นคงมีบรรยากาศที่โดดเด่นเหนือธรรมดา ร่างของส่วนหนีทั้งสองอาบไปด้วยแสงเลืองรองสีสันที่แจ่มจ้าเมื่อพวกมันเหยียบลงไปบนเมฆมงคลห้าสี ลากราชรถไปด้วยความเร็วประดุจสายฟ้า ไปยังแผ่นดินภาคกลาง ราชรถสมบัติไม่ได้ระมัดระวังเหมือนกับหมอผีอาวุโส ผู้ซึ่งหลีกเลี่ยงแดนโบราณอันกว้างใหญ่ ราชรถนี้ขับลุยเข้าไป ทิ้งรอยแสงเอาไว้ มุ่งหน้าไปยังจักรวรรดิเหยียนขัง ผู้คนในราชรถดูไม่ได้ใส่ใจอันตรายของแดนโบราณแม้แต่น้อยเมื่อเวลากลางคืนมาถึงความมืดก็ปกคลุมส่วนหนีสองตัวก็ปลดปล่อยรัศมีเพลิงออกมา พวกมันลากราชรถสมบัติด้วยความสะดุดตาในความมืดปานมารแผ่พุ่ง ผัดก่อตัวกันเป็นฝ่ามือมหึมาสีดำเอื้อมเข้าไปยังราชรถ แสงสว่างก็ส่องออกมาจากร่างส่วนหนีไม่ว่ามันจะผ่านไปที่ใดแสงสว่างก็ถูกกลืนกินไปเหลือแต่ความมืด เมื่อมืดดำทมิฬมาถึงหน้าราชรถแสงสว่างก็หายไปจนหมด ม่านมุกก็แกว่งไปมาเมื่อหญิงสาวในชุดแดงบรรเลงกู่ฉิมเกิดเป็นเสียง เมื่อเสียงกู่ขิมดังขึ้นไป มือทมิฬก็ชะงัก และถอยกลับไป เหนือฟ้าหรือเสียงแหบแห้งดังขึ้นมา หญิงสาวในชุดแดงก็ผงกหัวเทพดาวเฉียวแห่งเหนือฟ้า สัตว์ประหลาดในความมืดก็ล่าถอย หายไปโดยไร้ร่องรอย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไป ไม่มีสัตว์ประหลาดใดก่อกวนราชรถสมบัติอีก แม้ว่าแดนโบราณในความมืดจะอันตรายร้ายกาจแต่มันค่อนข้างคึกคักในยามราตรีสิ่งน่ากลัวทุกชนิดทุกเหล่าออกอาละวาดทุกเหตุการณ์แปลกพิสดารเกิดขึ้นไปทั่วทุกหัวละแห่ง ราชรถสมบัติขับเคลื่อนไปยังทิศตะวันออกอย่างไม่ช้าไม่เร็วเทพดาวเฉียวให้ฉัตรจักรพรรดิมองไปยังแดนโบราณ ขณะส่ายหน้าพวกมารร้ายทั้งหลายยังถูกชำระล้างไม่หมด และพิษร้ายยังคงกัดกร่อนราชรถสมบัติโบยบินไปบนท้องฟ้าแสงพาดผ่านความมืด มองขึ้นไปจากด้านล่างก็ราวกับมีดวงดาวที่กำลังขับเคลื่อนจากขอบฟ้าหนึ่งไปยังอีกขอบฟ้าหนึ่งด้วยความเร็วที่เหมาะสม ราตรีของแดนโบราณปกคลุมไปด้วยความมืดไม่มีทั้งดาวและเดือนบนฟากฟ้าชาวบ้านและสัตว์พิสดารส่วนใหญ่ซ่อนตัวในแดนโบราณ อดไม่ได้จะเงยหน้าขึ้นไปมอง ภาพที่พวกเขาไม่เคยเห็นทันใดนั้นดวงดาวก็ร่วงลงมาล่อนลงไปยังแดนโบราณ เบื้องบนอากาศทำให้ผู้คนและสัตว์พิสดารทั้งหลายกำลังเฝ้ามอง ถอนหายใจเสียดาย ราชรถสมบัติร่วงลงมาไปยังต้นน้ำแม่น้ำยงภูเขาสองลูกในความมืดราวกับประตูใหญ่มหึมา ราชรถสมบัติเข้าไปใจกลางระหว่างพวกมัน ส่วนหนีทั้งสองดิ้นรนหมายจะควบคุมไม่ให้ราชรถล่วงลงไป แต่ไม่ว่าพวกมันจะพยายามเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถทำได้ ในที่สุดแล้ว มันก็ได้แต่ร้องครวญครางด้วยความจนปัญญา สาวพรหมจรรย์ทั้งสี่มองออกไปข้างหน้า เห็นส่วนหนีสองตัวลากราชรถกลายเป็นโครงกระดูก ข้างใต้ฉัตรจักรพรรดิมีโครงกระดูกหนึ่งโครง เทพดาวเฉียวยังคงนิ่งสงบไม่เคลื่อนไหว เขาเอ่ยว่ากล้าดึงราชรถข้าลงมาข้างล่างแบบนี้หรือจะเป็นพวกชั่วช้าไม่กลับตัวแห่งยมโลกในความมืดและม่านหมอกตรงหน้าพวกเขาดูเหมือนจะมีเงาใหญ่โตอยู่ไกลๆยังมีแสงสีแดงฉายส่องในหมอกนั้นราวกับตะเกียงที่เลื่อนลอยตามราชรถสมบัติที่กำลังเคลื่อนไป มันไม่ใช่ตะเกียงแต่เป็นดวงตามากมาย เงาเหล่านั้นค่อยๆจางแสงสีแดงก็หายตามไปทีละดวง เลือดเนื้อของส่วนนี้กลับมาใหม่อีกครั้ง พวกมันกลับพบว่าราชรถไม่ได้หนักอึ้งอย่างเมื่อครู่ พวกมันรีบขับเคลื่อนพละกำลังและดึงราชรถสมบัติให้เดินหน้าต่อไปสี่สาวงามเห็นว่าเลือดเนื้อพวกมันกลับมาอีกครั้งก็โล่งอก ร่างกายของเทพดาวเฉียวก็กลับเป็นปกติเขาเอ่ยขึ้นมาว่ายมโลกขัดขืนระเบียบของแดนใต้พิภพถึงกับกล้าต่อต้านเหนือฟ้าสถานที่นี้เดี๋ยวก็ถูกกำจัดในอีกไม่ช้าก็เร็ว ราชรถสมบัติเคลื่อนไปข้างหน้าตามสายธารแห่งแม่น้ำยง จนเมื่อท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นมา พวกเขาเห็นสุดเขตขันของแดนโบราณที่อยู่ห่างจากราชรถราวๆพันลี้ ทันใดนั้นแสงกระบี่ก็พุ่งมาจากด้านล่าง ระเบิดในอากาศพริบตานั้นแสงสีขาวเจิดจ้าดุจหิมะก็พุ่งออกมาจนบดบังรัศมีของดวงอาทิตย์ ส่วนหนีทั้งสองหญิงสาวทั้งสี่บนราชรถปิดตาพวกเขาเมื่อพวกเขาลืมตาขึ้นใหม่สี่สาวพรหมจรรย์ก็ร้องอุทานด้วยความประหลาดใจ แสงกระบี่สถานพิภพได้หายไปเบื้องหน้าของราชรถคือเทือกเขาและแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ขุนเขาสูงเทียมฟ้า คุมน้ำเชี่ยวกาดไหลบ่าไม่จบสิ้น สิ่งที่แปลกคือภูเขาและแม่น้ำเหล่านี้เมื่อคู่ยังไม่เห็นมีอยู่ที่นี่แต่บัดนี้ราวกับพวกมัน เลื่อนลอยอยู่เหนือก้อนเมฆคล้ายกับว่าพวกมันงอกเงยขึ้นมาจากก้อนเมฆแม่น้ำไหลออกจากภูเขาสูงลิ่วสันเขาอันลาดชันให้เสียงน้ำปะทะ แม้กระทั่งน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผา ล่วงลงมาประดุจหยก ภูเขาเขียวมวลน้ำสีครามเลื่อนลอยอยู่ท่ามกลางหมู่เมฆสมจริงจริงๆราวกับว่ามันไม่ใช่ภาพลวงตา หยุดเทพดาวเฉียวนั้นเอ่ยขึ้นส่วนหนีทั้งสองก็หยุดเท้าเทพดาวเฉียวลุกขึ้นยืน มองปลายเขตสิ้นสุดของทิวทัศน์ เทือกเขาและแม่น้ำเหล่านั้นยืดยาวสุดลูกหูลูกตาราวกับงอกขึ้นมา ภูเขาในหมู่เมฆอลังการกว้างใหญ่ไพศาล ดูท่าจะฝังลากลงไปจากชั้นเมฆ ขณะเดียวกันที่ปลายเขตสิ้นสุดของภูเขาและแม่น้ำ มีแสงกระบี่ยากที่จะสังเกต แต่ไม่อาจลวงหลอกตาของเขาได้ ราวกับว่ามีใครสักคนใช้กระบี่ต่างคู่กันเพื่อวาดภาพทิวทัศน์ของภูเขา และแม่น้ำเหล่านี้ไอคนพิการเฒ่านั้นยังมีชีวิตอยู่จริงๆ เทพดาวเฉียวยิ้ม ลงไปข้างล่างข้ามีสหายเก่าอาศัยอยู่ที่นั่น ส่วนหนีทั้งสองรีบลากราชรถลงไปใต้ชั้นเมฆ เมื่อพวกเขาไปถึงใต้ชั้นเมฆภูเขาและแม่น้ำ ก็ลอยล่องตามพวกเขาลงมา พวกมันล่อนลงมาข้างล่างตามความเร็วพวกเขา ขวางทางเดินไปข้างหน้าพวกเขาตลอดเวลา ในที่สุดราชรถสมบัติก็ลงจอดภูเขากับแม่น้ำบนท้องฟ้ากลายเป็นเล็กๆและหดลงไป เมื่อภูเขาและแม่น้ำหายไปหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำก็ปรากฏแก่ตาพวกเขา เทพดาวเฉียวมองผ่านมู่รี่มุกและเห็นเก้าอี้โยกตั้งอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้าน บนเก้าอี้โยกมีชายชราปราศจากแขนและขาทั้งสี่ เก้าอี้โยกส่งเสียงเอียดอาดเอ็นไปเอ็นมาระหว่างชายแก่ไร้แขนขากำลังอาบแดดฤดูใบไม้ผลิเจ้าเป็นคนพิการเทพดาวเฉียวไม่ลงมาจากราชรถ เจ้าไม่มีทั้งแขนและขาแต่ยังอยากจะมาขวางทางข้างั้นหรือเจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่า ผู้ใหญ่บ้านนั้นยิ้ม ระหว่างที่เขาโยกไม้ไปมา ดูเหมือนว่าการนั่งอยู่ที่นี่จะทำให้เขามีความสุขมากเมื่อเขากล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมเจ้าไม่ลองดูสักหน่อยล่ะ ข้าไม่มีทั้งแขนและขาอายุไขข้าก็เหลือแค่นิดหน่อย เจ้าน่าจะมีความมั่นใจพอสังหารข้าจริงหรือไม่เทพดาวเฉียวนั้นเอ่ยว่าเจ้ามีอายุไขเหลือไม่มาก ดังนั้นเจ้ามีทางปกป้องกษัตริย์มนุษย์คนใหม่ได้แต่ทว่า ข้าคงไม่เสี่ยงชีวิตของข้าไปสู้แบบไม่คิดชีวิตกับคนพิการอย่างเจ้าหรอกนะหากว่าเจ้าไม่กล้าเสี่ยงชีวิตสู้ก็จงกลับไป ทันใดนั้น ปานชีวิตของผู้ใหญ่บ้านก็แปรเปลี่ยนเป็นแขนและขา ทำให้เขาสามารถลุกยืนขึ้นบนเก้าอี้ได้ เมื่อเขาเดินตรงไปยังราชรถสมบัติ ส่วนหนีสองตัวก็รู้สึกเลือดในกายเย็นเฉียบ สาวพรหมจรรย์ทั้งสี่บนราชรถ ก็เผยใบหน้าซีดในสายตาของพวกมันและพวกนาง ชายแก่ที่ผอมแห้งกลายเป็นคนใหญ่โตขึ้นมา ทรงอำนาจมากขึ้นเมื่อเขาเข้าใกล้ โดยการก้าวเพียงไม่กี่ก้าวร่างเขาราวกับจะปกคลุมท้องฟ้าและผืนดิน บดบังสายตาพวกนางจนหมด เจ้าไม่มีทางปกป้องกษัตริย์มนุษย์คนใหม่ได้ เทพดาวเฉียวลุกขึ้น ฉัตรจักรพรรดิบนราชรถก็เริ่มหมุน ใต้ฉัตรขยายขึ้นเมื่อฉัตรจักรพรรดิขยายขนาดขึ้นท่ามกลางสายลม หยกและมุกทั้งหลายก็ใหญ่โตขึ้น ราวกับพวกมันคือหมู่ดาวที่ล้อมรอบเทพดาวผู้นี้ สี่หญิงสาวตรงหน้าเขาคล้ายกับเล็กกระจ้อย และส่วนหนีเลือดบริสุทธิ์ทั้งสองก็เคยมีเรือนการใหญ่โตกลายเป็นเล็กกระจิตลิดน่าเวทนา กระบี่จากหญิงสาวในชุดเหลืองก็หลุดออกมาจากฝักลอยไปยังมือของเทพดาวเฉียว เขาเหวี่ยงกระบี่ปะทะกับกระบี่ที่เหวี่ยงมาโดยชายชรา พริบตาที่แสงกระบี่ปะทะแม่น้ำยงก็ถูกตัดขาด และน้ำในแม่น้ำก็ไหลย้อนแสงกระบี่เจิดจ้าหายไปณที่แสงกระบี่หายผู้ใหญ่บ้านยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้เอนไปมาเทพดาวเฉียวนั่งลงกลับไปยังเก้าอี้ราชรถ และขนาดของราชรถสมบัติกลับคืนเป็นปกติ ราวกับยักษ์และดวงดาวเกลื่อนฟ้าเมื่อคู่เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นข้าไม่สังหารกษัตริย์มนุษย์แต่คนอื่นก็จะมาอยู่ดีเทพดาวเฉียวมองผ่านม่านมุกไปยังผู้เฒ่าที่เอนกายอยู่นั้น รุ่นเยาว์บางคนจากเหนือฟ้าจะมาตามหาเขา ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยว่าตราบใดที่ไม่ใช่พวกตาเฒ่าอย่างเจ้าก็ส่งพวกเขามาได้เลย เทพดาวเฉียวมองไปยังเขาและกล่าวว่ากลับเหนือฟ้าสองส่วนนี้ก็รีบลากราชรถวกกลับเหาะขึ้นไปบนฟากฟ้าตะกุยตะกายกลับสู่ทิศตะวันตก บนราชรถหญิงสาวชุดเขียวถามว่าเทพดาวไฉนพวกเราจึงกลับไปแบบนี้ เทพดาวเฉียวไม่ปีปากแต่คางหนักๆเลือดก็ไหลย้อยลงมาจาก ราชรถล่วงไปยังป่าแห่งแดนโบราณ และเมื่อเลือดหยดลงไปณสถานที่ใดดอกไม้จะเบ่งบานทั่วทั้งภูเขาพืชพันธุ์เติบโตอย่างบ้าคลั่ง พวกมันเริ่มแผ่ขยายจนเต็มไปทั่วขุบเขาชาติจักรพรรดิเอนไปข้างหลังร่วงลงไปในแดนโบราณ มุกกระจายหยกก็เกลื่อนไปทั่วแดนโบราณเทพดาวเฉียวนั้นสีหน้าซีดไม่ต้องเก็บมันขึ้นมารีบกลับเหนือฟ้าให้เร็วสุด สี่สาวพรหมจรรย์ตื่นตระหนก สองส่วนหนีก็เร่งความเร็วของมันพุ่งไปยังทิศตะวันตก ที่หมู่บ้านคนพิการเก้าอี้โยกนั้นเอนไปมาก่อนที่เก้าอี้จะแหลกเป็นจุน ผู้ใหญ่บ้านก็ร่วงลงสู่พื้นลองเรียกว่านักปรุงยานักปรุงยานักปรุงยาก็วิ่งออกมาหน้าตื่นยังจะวางท่าเก๊กอีกในเมื่อเจ้าไม่มีทั้งแขนและขาสมน้ำหน้า หยุดขยับให้ข้าดูอาการบาดเจ็บเจ้าก่อนนักปรุงยาตรวจดูอาการผู้ใหญ่บ้านและเอ่ยว่าเมื่อแก่ตัวกล้ามเนื้อและกระดูกก็เสื่อมถอยยิ่งกว่านั้นเจ้าไม่มีทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกยังอยากทำเก๊กอีกใช่ไหมล่ะสนุกไหมทีนี้ ผู้ใหญ่บ้านก็หอบหายใจอาการบาดเจ็บเขาหนักกว่าข้าแต่ก่อนนั้นข้าเคยสู้กับยอดฝีมือแทบทุกคนของเหนือฟ้าจนหมดกุ ดูสิว่าเจ้าเก่งแค่ไหนกัน นักปรุงยาใช้เข็มสะกดอาการบาดเจ็บ แต่สุดท้ายเจ้าก็ถูกฟันแขนและขาออกไปด้วยโดยมือกระบี่คนหนึ่งอยู่ดีไม่ใช่หรือเมื่อข้าถ่ายทอดตำแหน่งกษัตริย์มนุษย์ให้แก่ฉินมูข้าก็รู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงในสักวัน เมื่อมีคนตามหาตัวมู่เอ๋อ สายตาผู้ใหญ่บ้านนั้นผ้าเรือนเหนือฟ้าจะไม่ยอมให้มีกษัตริย์มนุษย์ดำรงอยู่แน่ข้านั้นทั้งชราและพิการพวกเขาจึงไม่ได้ใส่ใจข้าแต่ทว่าพวกเขาต้องกำจัดกษัตริย์มนุษย์คนใหม่อย่างแน่นอน เทพดาวเฉียวนั้นเป็นหนึ่งในยอดยุทธชั้นหนึ่งในเหนือฟ้า ข้าจึงต้องมาขัดขวางเขาเพื่อให้เขายอมล่าถอยไปโดยวิธีนี้ก็จะไม่มียอดยุทธเช่นเขามาเสาะหาตัวมู่เอ๋ออีกพวกเขาต้องทำตามกฎกติกา หากว่าพวกเขาหมายจะเล่นตุกติกข้าจะทำให้พวกเขาต้องสยบต่อกติกาเองนักปรุงยาเขียนตำรายาให้แก่เขาเช่นนั้นจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเจ้าตายไปพวกเขายังเคารพกติกาอยู่หรือไม่ ผู้ใหญ่บ้านก็เงียบและยิ้ม เมื่อมีชีวิตอยู่ก็เป็นกษัตริย์มนุษย์เมื่อตายไปก็เป็นวีรบุรุษภูตผี ชีวิตข้าสามารถลาลับได้แต่เจตจำนงศึกของข้าจะดำรงอยู่ตลอดไป นี่อาจเป็นเวลาที่เขาควรจะออกไปท่องยุทธจักรอีกครั้งนักปรุงยาเลยเอ่ยว่า ข้าไม่ออกไปใครอยากออกไปก็ไปเองแล้วกันโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ